นายสาโรจน์ อังคณาพิราช นายกเทศมนตรีนครภูเก็ต ห่วงใยพี่น้องประชาชนในช่วงวันหยุดยาวเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจะมีประชาชนจำนวนมากใช้รถใช้ถนนในการสัญจรเพื่อเดินทางกลับภูมิลำเนาและเดินทางท่องเที่ยว ส่งผลให้มีปริมาณรถเป็นจำนวนมาก และนั่นคือสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุสูงกว่าช่วงเวลาปกติ เทศบาลนครภูเก็ตได้ตระหนักถึงความสำคัญในการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุทางถนน ได้สนับสนุนแผนบูรณาการของจังหวัดภูเก็ตในการดำเนินการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้เหลือน้อยที่สุด โดยมุ่งเน้นลดปัจจัยเสี่ยงทั้งจากคน ยานพาหนะ ถนน และสิ่งแวดล้อม ควบคู่กับการสร้างจิตสำนึกด้านความปลอดภัยทางถนน เทศบาลนครภูเก็ตเป็นอีกหนึ่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีบทบาทในการดำเนินการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน และบรรเทาสาธารณภัยในเขตพื้นที่อย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้เทศบาลนครภูเก็ตได้จัดโครงการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปจนถึงวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บริเวณริมถนนทางเข้าประตูสวนเฉลิมพระเกียรติจังหวัดภูเก็ต ที่จะมีการจัดกำลังเจ้าหน้าที่ งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เจ้าหน้าที่เทศกิจ ฝ่ายปกครอง สำนักปลัดเทศบาลนครภูเก็ต อปพร และเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ อปพร เทศบาลนครภูเก็ต เพื่อเตรียมความพร้อมให้บริการดูแลช่วยเหลือประชาชนและนักท่องเที่ยวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ต้องยอมรับนะครับว่าณวันนี้เนี่ย พวกเราเองก็ตั้งความหวังไว้กับทีมงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับแล้วก็มั่นใจได้นะครับว่าอยากจะบอกพี่น้องประชาชนว่า ขอให้มั่นใจนะครับว่าทางเทศบาลนครภูเก็ตนะครับได้เตรียมความพร้อมมีมาตรการ บริการพี่น้องประชาชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในเรื่องของการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับทั้งเรื่องของอุปกรณ์ในเรื่องของ บุคลากรเรื่องของวัสดุต่างๆเนี่ยรวมถึงรถนะครับรวมถึงเครื่องไม้เครื่องมือที่ในการช่วยเหลือในการปฏิบัติหน้าที่นะครับทางเทศบาลนครภูเก็ตมีความพร้อมและสามารถรองรับการปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเต็มที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
อย่างไรก็ตามเทศบาลนครภูเก็ตจะปฏิบัติตามแผนบูรณาการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่จังหวัดภูเก็ตอย่างมีประสิทธิภาพ สามารถลดจำนวนครั้งของการเกิดอุบัติเหตุ จำนวนผู้บาดเจ็บ และผู้เสียชีวิตจากปีที่ผ่านมาให้ได้ตามเป้าหมาย ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายและวิสัยทัศน์และพันธกิจของผู้บริหารเทศบาลนครภูเก็ตที่ได้กำหนดไว้ว่า นครภูเก็ต นครแห่งการสร้างสรรค์ที่หลากหลาย มีอัตลักษณ์น่าอยู่ปลอดภัยทันสมัยด้วยเทคโนโลยีทีมข่าว สวทภูเก็ต รายงาน